โอวาลาลิเตโตเดอาลาลาโอเตโตเตโตเอลาลาลา
สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้โหพี่เชอมี เอาทหารมาเปิดคลิปโชว์เพื่อนๆเลยเหรอ
เลลาลาโอเทลา
อันนี้ก็สวดมนต์ไม่หยุดเลยค่ะเอาเพื่อนๆจ๋าวันนี้สองสาวกลับมาทักทายกันเหมือนเดิม
ปัด ลูกบา
โอ้มีอะไรมาโชว์เพื่อนๆเนี่ยโอ
ไม่คนสว้ย
ย ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะ
คนสวย
อ่ะสงสัยวันนี้เราจะได้เปิดร้านขายสร้อยข้อมือแล้วก็อ่าสร้อยคอสวยๆกันแน่ๆเลยวันนี้เอาใจสาวๆที่ชอบแต่งตัวกันนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะเปิดร้านกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวแม่ทำสร้อยข้อมือให้สองสาวสร้อยคอให้สองสาวด้วยไปกันเลยค่ะ เย
เย้ แม่พอดี้ ลองดู
อ่ะค่อยๆดึงลูกค่อยๆดึงอ่าเดี๋ยวมันกระเด็นจ้ะค่อยๆดึงนะ
มีดอกไม้อยู่อ่ะ
ใช่ใช่มันมีลูกปัดหลายแบบมาก
ทำไม
อ่ะมันมีที่ครอบอีกด้วยนะลูกแกะออกเลยโอเค
ว่าดอกไม้
นี่เขามีแบบหลายรูปแบบมากเลยนะลูกปัดสีสันสวยงามทั้งนั้นเลยย่ามีเป็นรูปดอกไม้ด้วยเนาะพี่เชอมีเนาะโอ้เดี๋ยวแม่จะทำสร้อยข้อมือกับสร้อยคอขายเปิดร้านให้สองสาวอุ้ยพี่เชอมีก็ทำได้ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวร้อยสร้อยข้อมือให้มินดากันเนาะ
แม่พอดีก็อยากทำ แม่ดอกไม้มันก็เดินตายดอกไม้
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่มีเส้นเอ็นเอาไว้ให้เราทำเป็นสายสร้อยข้างในด้วย
แม่พอดีจะออกแล้ว
ได้ค่ะ
แม่ของน้องไหล
อ่ะพี่ชามีจะทำสร้อยข้อมือหรือสร้อยคอคะ
อาซี่คอ
สร้อยคอทั้งนั้นต้องยาวเลยนะจ๊ะอ่ะ มินดาเดี๋ยวพี่สาวทำให้นะจ๊ะเดี๋ยวแม่ก็ทำให้ด้วย
ว่า
อ่าเดี๋ยวเรามาดูพี่ชามีร้อยกันนะจ๊ะ
เพื่อก็สีม่วง เพราะฉันเลน
อ่าร้อยเลยลูกถนัดไหมเอาข้างขวาจับสิคะเอาข้างขวาจับเชือก
ก็เอาแครอทมาปะ กินน้ำแดง
อ่าต่อไปพี่ชมีเอาดอกกุหลาบเลยนะเนี่ย
น้ำมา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 
ใช่ไหมเอ่ยดอกกุหลาบสีชมพ
ลา ลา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 
ู อ่าเสียบเลยได้ไหม
ก็เอาแครอทมาปะ
โอ้เก่งมากนี่ลงมาแล้วลงมาแล้ว
อยาก ให้เธอได้กิน
อ่าอุ้ยสนุกไหมพี่สาว อ่าเอาสีอะไรต่อสลับเลยลูกสลับอ่าไข่มุก
สีนี้ไม่ต้องกลัวฉัน
ไข่มุกสีชมพู
ก็เอาแครอทมาปะ
อ่าปล่อยมันกิ้งลงมาเลยลูกเออโอเค
แต่ดูมันเป็นภูเขา
อ่าต่อไปเอาสีอะไรดอกไม้เอาดอกไม้แทรกนะคะ
แต่ในนี้มีคุรุมินะ
อ่ะจะมีเอาปล่อยลงมาเลยลงมาย่างลูกดอกไม้อ่ะ
ฉันเอง ก็เอาแครอทมาปะ ให้เธอได้กิน
เออ โอ้โหสวยงาม
มีปิดตามิง ไม่ต้องกลัวฉันเลน
แม่ยังไม่ได้ใช้เลย
จ้าสลับไปเลยลูก
ก็เอาแครอทมาปะ
อยากได้อันไหนก็สลับเลย
อยากให้เธอได้กิน
มีคนร้องเพลงแครอทให้เราฟังไหมคะ
ผักไม่ปิดตามิง พิษ ไม้ปิดไม้ปิดพิษไม้ปิด
อ่านี่นี่นี่อุ้ยเริ่มยาวแล้วว่า
พิษ ไม้ปิด พิษไม้ปิดพิษไม้ปิด พริกเหรอ ปิด ปิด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  ผักปีปิดตามิงไม่ต้องกลัวฉันเลน ไม่ต้องกลัวแข็งแรงอะไร เพราะเอาแครอทมาปะ ให้เธอฉันเลนปะฉันเลนเพราะเอาแครอทมาปะ
อ่าอีกลูกร้อยเลยร้อยเลย
อยากให้กินฉันเลน อยากผักไม่ปิดบะมินไม่ต้องกลัวฉันเลนเพราะเอาแครอทมาปะ
นี่สีแดงลงมาแล้ว
อยากให้ดูให้เด็ก อยากให นะตากา
ชอบนะคะพี่เชอมีงานฝีมือค่ะมีความตั้งใจ
แค่ เจเจจา ก็เอาเครอทมาปะ อยากให้เธอฉันแรง หากมีพิษจะมี
โอ้ยยาวแล้วเนาะ
แล้วตรงนี้อ่ะ
ไอ้ต้องเคแล้วก็ตีไปด้วย
อ่าสีไหนต่อคะ
ไม่พี่พี่จะเอาสีม่วง
อ่าต่อเลยสีน้ำเงินนี่โอ้เริ่มยาวแล้วนะเพื่อนๆเนี่ย
อ่ะก็เครอทมาปะ
อ่าต่อไปพี่เชอมีเอาอะไรเอ่ย
อยาก ให้เธอได้กิน
สีม่วงลงไปแล้วสีอะไรจ้าสีอะไรต่อไป
นี่พิษมี
อ่าไข่มุก
ดอกไม้หรือไข่มุกไข่มุกสีชมพู
ไม่ ต้องกลัวที่ ก็เอาแครอทมาปะ อยากให้เธอได้กิน
นี่ลงมาแล้วใกล้ได้ยังไหนแม่วัดสร้อยข้อมือดิเอาข้อมือตัวเองมาสิ
พิษจะมี ไม่ต้อง
น่าจะพอแล้วข้อข้อมือของพี่เชอมีเนี่ยเห็นไหมคะนี่เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมน่าจะได้ละ
พรุ่งนี้ไปเล่นน้ำ แม่ตัด
เดี๋ยวแม่ตัดให้แม่ตัดให้แล้วก็มัดให้เรียบร้อยค่ะ
แม่
โอ้โหพี่เชอมีเป็นยังไงบ้างสร้อยข้อมือของตัวเองร้อยด้วยตัวเองฝีมือตัวเองนะจ๊ะเนี่ยเพื่อนๆจ๋าดูสิคะสวยงามไหมอ่ะโอ้สวยงามมากจ้ามินดาเดี๋ยวแม่ทำให้มินดา
แม่จะไปตามน้อง ไปตามน้อง แม่เอาแครอทแม่ไป
พี่เชอมีทำอีกข้างหนึ่งได้นะลูกเนี่ยลูกปัดเหลือเยอะเลย
แม่แม่
แม่
ร้อยอีกข้างหนึ่งได้เลยอันนี้พี่เชอมีเขาอาสาจะทำสร้อยข้อมือให้น้องเองค่ะนี่มีความตั้งใจมาก
แม่มัน แม่ก็เลย
ไม้สีส้ม
โอ้ยสวยงามมากนะพี่เชอมีเขาทำให้น้องนะเพื่อนๆดูสิโอ้ยแม่บ้านแม่เรือนนะตอนเนี้ย <laughs> แม่สีเรือนมาก นี่สีเขียวลงไปแล้วจ้ะ สีอะไรอีกจ๊ะสีม่วงนะคะ
สีม่วง
เราจะเหลือทำสร้อยคอกันไหมเนี่ย
อยากทำ
อ่าต้องรอดูลูกว่าจะได้กี่เส้นอ่า ต่อไป สีอะไรเอ่ยตรงนู้นน่ะลูกเอายังเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอายังเนี่ย
เอาสี เอาสีเขียว
อืม
เอ้ยเมื่อกี้เอาสีเขียวไปแล้วเอาสีม่วงบ้าง
สีม่วงบ้างเนาะ นี่โอ้เพื่อนๆได้อย่างเนาะแขนมินดามินดาไปร้านค้ากับพ่อค่ะ ซื้อนมนะคะ
กำลังเรียนมันไม่มีขายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้ว
ได้ยังอันนี้ลองวัดแขนพี่เชอมีสิ เดี๋ยวให้น้องมาวัดวัดรอเฉยๆเอาไว้ข้างใต้
เอ๊ะ
มินดามาแล้วมินดามาแล้วไปตลาดกับพ่อค่ะ ซื้อนมนะคะ มาแล้วมาแล้ว โอ้นี่มินดาได้นมมาฝากพี่สาว
แม่ไปกินนมหา
Wow.
อ่าจ้าจ้าอ่าเดี๋ยวพักก่อนนะคะพักเบรกกินนมเติมพลังก่อนค่ะเพื่อนๆอ่าขอบใจน้องยังลูก
ขอบใจจ้ะ
เออขอบใจจะขอบใจ เอาเติมพลังกันก่อนนะเด็กๆมินดามินดา
แม่แกะ
มินดา มินดาวิสร้อยข้อมือใครอ่ะพี่สาวเขาทำไว้ให้นะเนี่ยเออพี่สาวทำไว้ให้อ่าเดี๋ยวแม่ใส่ข้อมือให้เลยจะได้เหมือนพี่เนาะโอ้โห เพื่อนดูสิสร้อยข้อมือของมินดาพี่สาวเขาทำให้โอ้สวยมากเลยนะมินดานะมินดาชอบไหมคะมินดาชอบไหมคะเอ้ยกินนมนะคะไม่พูด
Wow.
แม่พอที่จะทำสร้อยแล้วนะ
ไม่จา โอ้ สวยมากสวยมากอ่ะทีนี้เรามาทำสร้อยคอกันเพราะว่ามีลูกปัดเหลืออยู่เยอะเลยทำสร้อยคอกันเนาะ นี่ค่ะพี่ชมีของเราก็ทำสร้อยคอนะคะของตัวเองเดี๋ยวแม่จะทำให้มินดา โอ้โห เพื่อนๆจ๋าดูน้องมินดา อุ้ยตาเล็กตาน้อยใหญ่เลยค่ะ ถูกใจนะสร้อยข้อมือกับสร้อยคอ นี่นี่เพื่อนๆ นี่มินดา อุ้ยดู action <laughs> เพื่อนๆนี่สร้อยคอไอ้สร้อยคอของน้องมินดา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยมากเลยน้องมินดาเนาะ กับสร้อยข้อมือ โอ้ยสวยมากเลยนะจ๊ะ ส่วนพี่สาวของเราก็กำลังขมักเขม้นตั้งหน้าตั้งตาในการทำสร้อยคอของตัวเองค่ะเพื่อนๆนี่
ไม่จะดูครูมีนอน
จ้าลูกปัดเหลืออยู่เท่านี้นะคะ พี่สาวของเรากำลังใช้ความพยายามในการร้อยสร้อยคอของตัวเองค่ะ
แม่ วันนี้พอลลี่เห็นคนคูขาขาดแดดพอลลี่นึกว่าหุ่นยนต์
จ้า โอ้โหคนนั้นเขาใส่ขาปลอมลูกเป็นขาเหล็ก
พอลลี่นึกว่าหุ่นยนต์
จ้าเป็นขาเหล็กจ้ะ
ไม่จะนอน
พี่จะมีสงสัยนะคะทำไมคนนั้นขาเขาเป็นแบบนั้นไปเจอคนที่เขาใส่ขาเทียมขาปลอมมาค่ะเป็นเหล็กนะ
นอน นอน แม่จ๋า แม่จ๋า มัน
แม่พอลลี่นึกว่าหุ่นยนต์
<laughs> ไม่ใช่หุ่นยนต์ลูก
ไม่จะมีคุณเป็น
โอ้โหดูของพี่เชอมีค่ะ
คุณเป็นอะไร
ยาวนะเนี่ยจะมีสวยอะฝีมือตัวเองเก่งมากเลย
ไม่ใช่เล็บ
จ้า
เล็บ
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
ปลาตัว น้อยๆลงลอยไปตามน้ำและเจ้ากระชานปลาเป็นปอเอไป
อ่าฮะ สีน้ำเงินนะจ๊ะ
ตาย
อุ้ยคนนี้ก็กำลังมีความสุขชื่นชมกับสร้อยคอสร้อยแขนของตัวเองค่ะ
จารา จิตนา ตกใจ
สวยมากเลยนะจ๊ะ
อะไร
<laughs>
ยาไหนเลย
ไหนคะ โอ้โห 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 อุ้ยใส่แต่งตัวแล้วก็เต้นระบำเลยนะจ๊ะ อุ้ยสวยมาก สีสันแบบสดใสมาก
ไปหมดแล้ว
อุ้ยพี่สาวใกล้หมดแล้วเหลืออีกสองเม็ด ลูกปัดอีกสองเม็ดเองอ่ะเม็ดสุดท้ายน้องช่วยนะจ๊ะ
หมดแล้ว
นี่ โอ้ยเก่งมาก
แม่หมดแล้ว
อ่าไหนไหนไหนโอ้เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่มัดมัดเป็นสร้อยให้ใส่นะจ๊ะ เก่งมากเลยอ่ะโอ้ยฝีมือพี่สาวค่ะ
เราปกปก
โอ้โหเพื่อนๆจ๋าสองสาวสวยกันใหญ่เลย โอ้โหนี่สร้อยคอมินดาสร้อยข้อมือมินดาอุ้ย action อีกแล้วจ้ะส่วนนี้พี่สาวของเราสร้อยข้อมือทำเองหมดเลยค่ะเพื่อนๆและนี่ก็สร้อยคอโอ้รวยกันใหญ่เลยอะเจ๊พวกเจ๊ๆเนี่ยอุ้ยลูกปัดอัญมณีสวยงามมากเลยนะจ๊ะอุ้ยเด็กๆดีมากเลยจ้ะ
Wow.
นี่ค่ะได้ฝึกสมาธิฝึกงานฝีมือไปในตัวด้วยแล้วก็ได้ใส่เล่นจริงๆสวยงามด้วยนะเอาฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยจ้า อ่ะสองสาวบ๊ายบายเพื่อนๆกับลูกเดี๋ยวเรามีกิจกรรมดีๆมาฝากแบบนี้อีกนะ อ่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ เก่งมาก